ก็ลูกค้าเยอะอยู่นะ ลูกค้าเพิ่นเยอะเยอะอยู่นะ ไอ้คนรอเขาท่าน
เราเดินไปดูฝั่งนู้นกันครับ แล้วเดี๋ยวออกซอยสุดท้ายกัน
ไป อืม
จะถ่ายก่อนไหมพี่ถ่ายก่อนก็ได้
อ๋อผมได้แล้วผมได้ช็อตแล้ว
เพราะว่าพ่อค้า ใช่ไหมที่ร้าน
แม่ค้าได้กำไรเต็มเต็ม
ไม่ได้ใจดีเหมือนหน้าตานะ อย่าให้น้องเขาโกรธนะ เดี๋ยวน้องเขาก็จะกินไม่หยุดนะ หยอกหยอกหยอก ฝากไว้ก่อนได้ปะ เดี๋ยวมาเอานะ
ผลไม้กันแบบหลายนะ
อันนี้บอกเขาห้อง
สลาย
อย่าง
ไข่ผำ
ใจท
<laughs> นะครับผมมายังตลาด มาเดินตลาดยามค่ำคืนโอ้โหดูดิ เฮ้ยมากับแบกพุงนี่แบบเราไม่ต้องซื้ออะไรเลยอ่ะคือรอให้เขาแบบ กินอิ่มก่อน
ผลไม้ไหม
ไปซอยสุดท้าย
ไม่ซอยนะ
มากับแบกพุงนี่ไม่ต้องห่วงเลยเนี่ย
อยากกินอะไรอ้าวมันมีหลายอย่าง
เอาดิ อยากกินอะไรก็ซื้อกินโอ้ของกินไหม
จ้าเอ๋สบายดี
นั่นน่ะพูดจะเข้าเจ้าอีกแล้ว
น้องบัวคนสวย
พูดจะเข้าเจ้าอีกแล้ว
ยัง
ขนมจีบ
อยู่ที่เดิม ขนมนอกจากขนมจีบคนก็จีบได้
โสดบ่
โอ้โหถามคำถามนะ ขายยังไงนี่
35,000
35,000หมายถึง
ได้จากโน
ขนมจีบหนึ่งชุดเอาโอเคเอามาหนึ่งชุด
อ๋อเนื้อก้อนเดียวบ่แม่นเนาะสัตว์
ก้อนเดียวอ่ะ35,000นี่ก้อนเดียวเหรอ
อ๋อ
ชุดหนึ่งมีกี่ก้อน
10 ก้อน10 ก้อน
10 อ๋อ 11ได้ไหม
คือ 35,000นะ
โอ้โห11เออถามเล่นๆนะน้องใจดี
เกะกะหาอีกแล้ว
อะไร
เขาบ่ได้บอก
ของเมื่อวานบ๊ายบาย
พี่ พี่ ระวังตีนนะ
ฮะ
น่ะตีน
เดี๋ยวไปเจออ๋อตีนไก่
<laughs> ตีนไก่ตีนไก่
แซ่บนะแซ่บ
กินตีนนะพี่กินตีนนะ
ไม่ไหวเอาเต้าหู้เหม็นไหม
เต้าหู้เหม็นอ๋อเป็นอย่างนี้เหรอ
สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้ว
หวัดดีแบกพุงไปเที่ยว
แน่เห็นไหมจำได้ด้วย
โอ้ เพิ่นมี FC เพิ่นหลายเนาะ
มาตลาดนี้ต้องกินร้านนี้พลาดไม่ได้
เที่ยวไหนไม่เที่ยว เที่ยวกับสาว
เห็นไหมเขาตัวยงรู้ทุกเรื่อง
FC ตัวยง นี่ของเราด้วยกัน
เอาชุดหนึ่ง
เอากินเนื้อระบอก
บอกเอาให้หมูให้เขาลองชิม
เอาให้หมู หมู
หมู
เพื่อนเพื่อน
หมูอ๋อ
เอาให้เพื่อน
เอาให้มู
ทุกคนระวังครับ
เอาดูเอาไฟลุกเลยเหรอ
นี่
นี่มันว่าไง
คือมาตลาดเนี้ยพี่ชิดต้องกิน
จริงอ่ะ
บอกเลยใช่
ไม้เท่าไหร่
เดี๋ยวผมสั่งให้เขาขายเป็นชุดมายืนตรงนี้พี่
อ๋อชุด
ได้ถ่ายเห็นพ่อค้าเห็นไฟเห็นเตา ถึงฝนจะตก
เอาไม่ยิ้มไหมยิ้มไหม
ถึงฝนจะตกไฟก็ไฟ <laughs> ถึงฝนจะตกไฟก็ยังลุกอยู่
เอาเพชรหลายโบ
มา ขนาดคนสวยยังกินเลย
เพิ่นเพิ่นหูจักได้เนาะเพิ่นยืนอยู่ไกลเนาะ
เออ
<laughs>
เขาเรียกว่าอยู่เป็นเขาเรียกว่าอยู่เป็น
เฮาคือว่า เฮามายืนอยู่ไกลเฮาคือยืนอยู่ไกลแท้
เออ เขาเรียกว่าอยู่เป็น
ซุปแล้วนี่
เออ เสียชื่อหมดเลยนะ
เสียชื่อร้านเลยนะ
ใช่ไหมก้าวไฟเขาไม่ลุกทำไงดี
โอ้ <laughs>
เชื่อไหมว่านี่เป็นครั้งแรกนะที่มาแล้วไม่เห็นไฟลุก
เออ
เออไม่ยอมเห็นแล้วพ่อค้าไม่ยอมไม่ยอม
พ่อค้าไม่ยอม
ไม่ยอม ไม่ยอมอย่าให้แซว เหมือนทางบ้านเขากำลังลุ้นอยู่นะตอนนี้
อืมดู
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเออพ่อค้าบอกไม่ยอม
สังเกตดูดีๆคิ้วจะไม่มีแล้วนะตอนนี้พ่อค้า
เราหักสั่งไว้
เดี๋ยว
อันนี้ผู้สาวแล้วด้วย
พอผู้สาวได้แล้ว
พี่เฮ็ดบอ ซื้ออันนี้มาใหม่นะ
อ๋อซื้อหัวแก๊สมาใหม่
แม่นแล้วตัวเก่ามันตันแล้วเอาไปล้างก่อน ตันแล้ว
ไม่ตันก็แปลกแล้วล่ะ ของลงทุกวันนะ
2-3 ปีแล้วไปใส่มานี่ไปประเทศใดมา
ไม่มาจากท่าแขก
ผมว่ากำลังจะบอกกำลังจะถามว่ามาแต่คำม่วนใช่ไหม
มาจากท่าแขกขี่รถจักรมา
มากับใคร
เนี่ย3 คนขี่กันมาคนละคัน
อ๋อขี่รถจักรเลยบ่ ไม่ได้ซ้อนไผ่พี่
ยังไงหาคนซ้อนแถวนี้แหละกลับไป
เขาไม่ได้ซ้อนแต่เขานัดทุกที่ที่ไป
ทุกที่ที่ไปนี่มี
มีรออยู่แล้ว นะเขานะเขาคนเดียวไม่ใช่ผม
จะไป วังเฟือง
ต้องเวียง วังเฟือง
บุญบั้งไฟ
อ๋อ
เมื่อคืนในปากซันก็คนนึงอ่ะ
คืนนี้ไฟ
เมื่อคืนนี้ปากซันก็คนนึงอ่ะ
ไม่บอก
เออ
ไม่เนาะ
เล่าอีหลีดิ
ไม่ใช่เขามาถามทางซื่อ
<laughs> โดนแล้ว
เอาแล้ว
เอาแล้ว ไม่หรอกคลิปมันบ่งบอกใช่ป่ะเออในคลิปเขาบ่งบอกใช่ป่ะ
มีคนเดียวด้วยนะ
โอ้โห
ใช่อืม
เสื้อสีฟ้าน่ะ
อ้าวเอ้ย
โอ้พลาดเลยที่จริงกินให้อ้วนตายจะมาด้วยนะ กลับไทยไปซะก่อน
กลับแล้วบอก
กลับแล้ว
มีคนหนึ่งมานะพี่ป่วนบอก
อ๋อพี่ป่วนอยู่นี่พี่ป่วน
ทำไม
ถ้าไม่ลุกนี่กินฟรีปะเนี่ย
เขามีครอบครัวอยู่นี่เขาก็ต้องอยู่แถวนี้แหละ อ๋อ
เหมือนกันนั่นเลย
เฮ้ย
ปกติเขามานี่จะมาเวียงจันทร์เลยนะ
เออ
ช่วงนี้มาท่าแขกก่อน
เออ
ตอนนี้ไปบุก
ก็ เริ่มแบบถ้าแขกใหม่ไงถ้าแขกใหม่
มันข้ามมาง่ายโอ้ย
แถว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 นี้เก่าแล้วอะไรเงี้ย นั่น
เนี่ยบ้านใครวะ
บ้านไข่เก้า
อยู่สกลนคร
อ๋อ
เออ ขอบใจเด้อเขาแก
เดี๋ยวเราก็สั่งนานแล้วนะ <laughs> พ่อค้ารัดคิว
เฮ้ยคิวเขายาว
เอานี่ไง อยู่นี่
อ๋อได้แล้ว
เราก็รอไปไอ้ก้าวหยิบเลย
<laughs> นั่นนะก้าว
ของเรา
จ่ายตังค์แล้วเออเราก็รออยู่
จ่ายตังค์แล้วขอบใจเด้อ
เออ
อ๋อตั้ง เอาเดียวเด้อ ดังอึ
ผมเมียไม่มานี่แซวบ่อยเลยนะ
บ่เมียไม่ได้มาวันนี้นะเดียวแท้ว่ะ
ก็ลูกค้าเยอะอยู่นะ ลูกค้าคนเยอะเยอะอยู่นะ ไอ้คนรอเขาจะ
เราเดินไปดูฝั่งนู้นกันครับแล้วเดี๋ยวออกซอยสุดท้ายกัน
ไป อืม
จะถ่ายก่อนไหมพี่ถ่ายก่อนก็ได้
อ๋อผมได้แล้วผมได้ช็อตแล้ว
เพราะว่าพ่อค้า
พี่เอาคลิปนี้ไหม พี่ เอาคลิปนี้ไหม เอาคลิปนี้ไหม
เอาล่ะ ได้ฟุกไป
เออ เออเพิ่นเป็นช่อง YouTube อยู่แล้วบ่
เอาเหรอ
เอาล่ะ
มาที่วันแล้ว มาลวนหรอครับ
น่าประมาณ 7-8 วันแล้วครับโอ้เกินนี่
คือ 8 วันแล้วผมเกือบเดือนแล้วโอ้
มาจากท่าแขกกันครับ
บอกผมเพิ่งมาเมื่อวาน
โอ้ย
ไม่เคยเห็น
ไอ้นะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ พี่คนนี้ก็เพจอะไรครับ กำลังทำบอสจะได้
อ๋อ หัวเต้าเริ่มเฮ็ด
แต่ว่าเคยเห็นไอ้
สนใจไปติดตาม
ต้องบ่าวนุครับ
บ่าวนุบ่าวนุครับ
ครับ
บาวโน
บ่าวนุเดี๋ยวไปติดตามครับ
โอเค
โอ้ช่องบาวโนนะ
เที่ยวลาวมวนบ่มวนบ่
ม่วนม่วนหลาย
มวนอยู่ครับผม
ครับมวนหลายมวนหลาย
ม่วนม่วนเลยครับ
มวนหลายผู้สาวก็งามบรรยากาศก็ดี
ม่วนหลายรอบเลย ครับ
<laughs> โอ้มาฮอดร้านไดฟุกุอีกแล้ว
ขอบใจจ้า ผม
แม่นบ่
พอมีร้านเดียว
ไม่มีอีกร้านหนึ่งนะอยู่ฝั่งโน้นนะ
เอาจริงเหรอ
<laughs> ใช่
ไม่ต้องไปลองชิมไม่ใช่แล้วไปเล่นมุกจากสี่มุมเมืองเนาะ
ฮะ
เนี่ยร้านนี้เอามาจากสี่มุมเมือง
ใช่เหรอ
โอ้ยแฟนเตะ
เป็นหรอ เราต้องแบบถ่าย ตามติดชีวิตแบกพุง <laughs>
แวะก่อนแวะก่อน